คลิปนี้จะเป็นวิธีการสอนสมัครทรู mastercard ภายใน 2 นาทีนะครับสำหรับใครไม่รู้จักบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกโดย ทรูมันนี่ นะครับซึ่งบัตรตัวนี้นะครับเราเนี่ยสามารถนำไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับเอาไว้ซื้อไอเทมใน Play Store ก็ได้เหมือนกัน ไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราเนี่ยจะต้องสมัครบัญชีตัวของ ทรูมันนี่วอลเล็ท ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูวิธีการสมัครนะให้เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วเนาะใครที่มีบัญชีแล้วก็มาดูกันเลยนะครับในการที่เราเนี่ยจะสมัครตัวของบัตร mastercard เนี่ยให้เราเข้าไปที่เมนูที่มีชื่อว่าฉันนะครับหาเมนูที่เป็นเมนูที่เป็น ทรูมันนี่ to mastercard นั่นเองนะครับแล้วก็ของฉันนะครับของฉันนะให้เรากดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ให้เรากดคำว่าสร้างนะครับเขาเนี่ยก็จะมีการบอกรายละเอียดว่าตัวของบัตรเนี่ยเขาไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับไม่มีบัตรรายปีเพราะว่าตัวบัตรเนี่ยเป็นบัตรออนไลน์นะครับที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถเอาไปเชื่อมในการช้อปปิ้งต่างๆได้เอาไปเชื่อม Shopee ในการจ่ายของ หรือว่าเอาไปเชื่อมตัวของ App Store Play Store ในการจ่ายไอเทมก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการสร้างไม่ยากแค่กดสร้าง Virtual เลยนะครับกดหนึ่งทีปุ๊บแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยตั้งชื่อบัตรเมื่อตั้งชื่อบัตรเสร็จแล้วนะครับก็กด done เลยนะครับมันก็จะกลายเป็นบัตรมาให้เราเลย ก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับซึ่งบัตรตัวนี้มันก็จะแสดงว่ามันมีเลขบัตรอะไรนะครับเติมเงินอะไรนะครับเราเนี่ยสามารถดูเลขบัตรได้นะครับซึ่งเลขบัตรเนี่ยมันก็สามารถ กดเข้าไปแล้วก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับเมื่อเราสมัครตัวของบัตรหรือว่าเปิดบัตรเสร็จนะครับเราเนี่ยก็สามารถเอาเลขบัตรเนี่ยไปใส่ในการจ่ายช้อปปิ้งก็ได้เหมือนกันง่ายมากๆเลยนั่นเองนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามไปด้วยนั่นเองนะครับ